สวัสดีครับสำหรับท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอการใช้งานโปรแกรมกับทาง DTM นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ สิบ ในส่วนของการใช้งาน NX CAM นะครับ ซึ่งจะพูดถึงในส่วนของการใช้ Cavity Mill นะครับ ในส่วนของการกัดหยาบนะครับ ไล่เนื้อออกไปนะครับ เรามาดูการใช้งานครับ ก็เลือกในส่วนของ Create Operation นะครับ แล้วก็ Switch Type นะครับ การใช้งานเนี่ยนะครับ ไปที่ในส่วนของ Mill Contour นะครับ แล้วก็เลือก Subtype นะครับเป็น Cavity Mill ด้านล่าง Location ครับ เราก็ปรับเป็นในส่วนของโปรแกรมที่เราต้องการที่จะให้ตัวของ Cavity Mill เนี่ยเข้าไปอยู่นะครับ อย่างเช่นผมปรับไปที่ โอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Tool ที่เราเลือกนะครับ อันนี้ผมก็เลือก เอฟ อี เอ็ม ยี่สิบ อาร์ สอง นะครับ แล้วก็ Material กับ Part เนี่ยที่เราจะเข้าไปกัดนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่ Workpiece นะครับ แล้วก็กัดลักษณะแบบกัด rough นะครับ เป็น Mill rough ด้านล่างถ้าเราจะโพสต์เป็นชื่อของ Operation เราก็ตั้งชื่อของ Operation นะครับ อย่างอันนี้ผมต้องการโพสต์เป็นชื่อของ กรุ๊ปโปรแกรมนะครับ ผมก็ไม่ตั้งชื่อนะครับ ผมก็โอเคผ่านเข้าไป ถัดมานะครับสิ่งที่เราต้องตั้งนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ดูพื้นที่การกัดนะครับ ถ้าพื้นที่การกัดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปิดอยู่แล้วนะครับ หรือว่าไม่ต้องเลือกผิวในการกัดเนี่ยก็สามารถที่จะข้ามผ่านตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ถัดมาก็มาดูในส่วนของลักษณะการกัด pattern การกัดนะครับ ก็ผมใช้แบบนี้แล้วกันนะครับ ผมจะพูดรวมๆไปก่อนแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมใช้ลักษณะการกัดแบบ follow path นะครับ เปอร์เซ็นต์ cut นะครับ ส่วนที่สำคัญที่ผมจะแก้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูลักษณะของส่วนต่างๆของโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเปอร์เซ็นต์ tool ผมแก้เป็น เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ความลึกการกัดผมกัดทีละ ศูนย์จุดห้า นะครับ cut level นะครับ อันนี้ผมข้ามไปว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ปิดนะครับ ไม่มีการทะลุลงไปด้านล่างนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องตัด cut level นะครับ ถัดมาก็ในส่วนของ cutting parameter นะครับ ส่วนที่ผมต้องการปรับก็คือในส่วนของการเดินแบบ depth first นะครับ อันนี้เป็นหลุมเดียวอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วผมก็จะตั้งเป็น depth first นะครับ ถัดมาก็ในส่วนของ connect นะครับ ก็ปรับเป็น open place นะ เป็นในส่วนของ alternate cut direction นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเจอพื้นที่เปิดครับ ก็เดินไปกลับได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ก็คืออันนี้ผมปรับในส่วนที่จำเป็นครับ ก็คือมี สอง จุด ก็คือในส่วนของ connection แล้วก็ strategy นะครับ ในส่วนของ cut order นะครับ เป็น defer ในส่วนของ non cutting move นะครับ ส่วนที่จำเป็นในการปรับนะก็ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ ramp angle นะครับ อย่างเช่นเหล็กนะครับ ก็จะมีค่า ramp angle อยู่ที่ สองถึงห้า องศานะครับ อันนี้ผมใส่ สาม องศานะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ในส่วนของ minimum นะ minimum clearance distance นะครับ อันนี้ผมปรับเป็นระยะห่าง ถ้าเกิดว่าออกนอกขอบอันเนี้ยห่างแค่ สาม มิลก็พอนะครับ ไม่ต้องห่างถึง ห้าสิบ อย่างสมมติว่าเราห่าง ห้าสิบ เนี่ย ถ้าเกิดว่างานเราใช้ tool diameter หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ มันก็จะห่างจากขอบตรงนั้นอะไปออกไปอีก ห้าสิบ ก็คือครึ่งหนึ่งของ tool ใช่ไหมครับนะทำให้เสียเวลาในการเดินเข้ามานะครับ ก็คือจริงๆห่างแค่ สาม มิลก็พอนะครับ ถัดมาส่วนที่สำคัญในส่วนของการเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของ start drill point นะครับ ก็ปรับในส่วนของ overlap distance นะครับ ถ้าเราดูรูปก็คือเดินเลยไปนิดนึงแล้วค่อยออกนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไว้ สอง มิลนะครับ โอเค และส่วนที่สำคัญส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ feed and speed ครับ ผมเข้าไปในส่วนของ feed and speed แล้วก็ในส่วนของ spindle นะครับ ผมต้องการใส่ spindle ของ ไดยี่สิบ ตรงนี้ไว้ที่ สามพัน นะครับ ผมก็ใส่ สามพัน แล้วกด enter นะครับ แล้วก็ calculate ในส่วนของ feed rate ก็คือเขาเอามาจากที่ตัวของ method อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่เราก็ generate อ่ะผมก็จะได้โปรแกรมของตัว Cavity Mill ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเรามา verify ดูนะครับ ผม verify แบบ สอง ดี Dynamic แล้วกันนะครับ แล้วก็กด play นะครับ tool path ก็จะเดินไปลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวก้อน blank นะครับจะเห็นว่าขาดออกไป เพราะว่าตัวก้อน blank เนี่ยผมสร้างเท่ากับชิ้นงานจริง แต่ว่าตัว ตัวเนื้อ part เนี่ยผมทำการ offset ออกไปนะครับโอเคครับ เราก็จะได้ในส่วนของโปรแกรม Cavity Mill ในส่วนของการกัด rough ตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของส่วนต่างๆของตัว Cavity Mill ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวแรกนะครับ ถ้าเราเลือกในส่วนของ Specify Cut Area เข้าไปนะครับผมเลือกปุ๊บนะครับ อย่างเช่นผมเลือกตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เขาก็จะกัดแค่เฉพาะตรงนี้นะโอเคนะครับ แล้วก็ generate ตัวโปรแกรมก็จะกัดแค่เฉพาะตรงนี้นะก็เลยจำเป็นไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับ เพราะว่าเราต้องการกัดเต็มตัวอยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรากัดเต็มตัวอยู่นะครับ เราต้องการที่จะตัดบางส่วนออกนะเราอาจจะใช้ในส่วนของคำสั่ง trim boundary นะครับ ผมมองภาพด้าน top แล้วกันนะครับ ผมต้องการตัดช่วงนี้ออกนะครับ ผมก็เลือกเป็นแบบ point นะครับ trim inside นะ ผมก็คลิกลงไปนะครับ คลิกเป็น point ประมาณนี้นะครับ ก็คืออยู่ในส่วนของกรอบตรงนี้นะครับ ผมจะตัดออกนะครับ ผมก็โอเคผ่านไปนะ generate นะครับ Tool path ในช่วงที่ผม trim ก็จะถูกตัดหายไปนะครับ ถ้าเราต้องการ trim เพิ่มนะครับ เราก็เข้าไปในส่วนของ trim นะครับ แล้วก็ add new set ได้นะครับ add new set แล้วก็บอกว่าเลือกเป็น point เหมือนเดิมนะครับ ผมต้องการตัดช่วงนี้นะครับ ถ้าต้องการตัดอีกก็ add new set นะครับ อพอ generate นะครับ ส่วนที่เราตัดออกก็จะไม่ไม่เดินเข้าไปนะ โอเคนะครับ ก็คือในส่วนของ trim เนี่ย เราจะใช้ตัด toolpath ส่วนมากก็จะใช้ตัดกับโปรแกรมพวก Finish นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราใช้ตัดกับโปรแกรมหยาบเนี่ย จะเห็นว่าตัวของ toolpath ของ Engage แล้วก็ Retract เนี่ย มันมีการยื่นออกมา อันนี้ถ้าเกิดว่า part มันยังเต็มอยู่ มันก็จะมีโอกาสที่จะกระแทกเนื้องานได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในส่วนของการ trim แบบนี้นะครับ ให้เราสร้างเช็คขึ้นมาแล้วทำการตัดโดยใช้เช็คดีกว่านะครับ อันนี้ผม cancel ไปนะครับ แล้วลอง ดูในส่วนของเช็คบ้างนะครับ อย่างสมมติว่าผมสร้างในส่วนของก้อนเนื้อขึ้นมา วางไว้บริเวณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ผม double click ตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเช็คเข้าไปนะครับ ผมเลือกชิ้นงานชิ้นนี้เป็นเช็คนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ลอง generate ดูนะครับ เห็นว่าตัวของ Tool Path ในส่วนของ Engage แล้วก็ Retract นะครับ การเข้างานและการออกงานเนี่ย เขาจะไม่ไม่ม้วนเข้าไปที่เช็คใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะตัดเนื้องานเนื้อของ Tool Path จริงๆเนี่ย เราควรจะใช้เช็คนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมพวกกัดลาบนะ หรือว่าถ้าถ้าไม่มีเนื้อจริงๆนะครับ ตรงช่วงนี้ไม่มีเนื้อจริงๆอาจจะใช้ตัว trim ได้นะครับ อันนี้ผมก็ cancel ไปนะครับ โอเคครับ ในส่วนของ วันนี้นะครับ เราก็มาดูในส่วนของ Cavity Mill ในส่วนของส่วนที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้นะครับ ในส่วนของครั้งหน้าเราก็มาดู option ในส่วนของ Cavity Mill นะครับว่า เราจะใช้อะไรได้อีกบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ